สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาแกะทุเรียน ลูกละ 100 บาทกันค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราทำคลิปทุเรียนเยอะขนาดนี้ ก็เพราะปีนี้ผลผลิตทุเรียนเยอะจริงๆค่ะ แล้วเราก็ได้ไปเจอทุเรียนราคาดีงามสุดๆ แค่กิโลละ 59 บาทเท่านั้น ราคานี้คนเชียงใหม่อย่างเราจะพลาดได้ยังไงคะ เราเลยจัดมาหลายลูกเลยค่ะ และวันนี้เราไม่ได้จะแกะทุเรียนธรรมดานะคะ แต่เราจะมาแกะทุเรียนใต้ต้นลำไยได้ฟีลธรรมชาติสุดๆ ไปเลยค่ะ เอาละค่ะ ไม่รอช้า เรามาเริ่มแกะลูกนี้กันเลยดีกว่า ลูกนี้ซื้อมาในราคา 100 บาทค่ะ น้ำหนัก1กิโล7ขีด ดูจากภายนอกแล้วก็น่าจะสวยนะ มาลุ้นกันค่ะว่าจะคุ้มค่ากับราคาไหม ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าเรากับน้องก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแกะทุเรียนขั้นเทพอะไรขนาดนั้นนะคะ แค่เป็นสายกินตัวยงที่ชอบทุเรียนมากๆ ถึงจะไม่ได้มีเทคนิคแพรวๆเหมือนมืออาชีพ แต่ความตั้งใจเกินร้อยแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาแกะอาจจะดูทุลักทุเลไปบ้าง หัวเราะกันไปบ้างก็ถือเป็นสีสันนะคะ เนื้อสีเหลืองนวล เปลือกไม่หนามาก หอมฟุ้งเลยค่ะ น่ากินสุดๆ ใครเป็นสายทุเรียนต้องน้ำลายไหลแน่นอน ปีนี้ต้องบอกเลยว่าคนเชียงใหม่อย่างเราโชคดีมากๆ ที่ได้กินทุเรียนแบบจุใจ ในราคาที่จับต้องได้แบบนี้ ทุเรียนผลผลิตเยอะ คุณภาพดี ใครไม่กินถือว่าพลาดมากค่ะ ถ้าใครอยู่เชียงใหม่ ช่วงนี้ลองแวะไปที่ร้านทุเรียน อาจจะเจอทุเรียนราคาเบาๆ แบบนี้เหมือนกัน กินคนเดียวก็ฟิน แบ่งกันกินในครอบครัวก็อบอุ่นค่ะ บอกเลยว่าเลือกไม่ถูก ทุเรียนกับลำไยจะกินอะไรก่อนดี ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย